Amazing Tarot Amazing Tarot
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวของความรักแล้วนะคะ ใครรู้ตัวหรือว่าแหมแฟนไม่สนใจเลย หรือว่ารู้ตัวเองว่าเอ๊ะหรือแฟนไม่รัก วันนี้เรามาไขปริศนาในหัวข้อนี้กันนะคะ กับ Random ความรักค่ะ ราศีคนรักนะคะ ไม่เคยหึงไม่มีเวลาให้แต่รักคุณที่สุดโชคชะตาบอกสบายใจเถิดสบายใจได้หรือเปล่าวันนี้เรามาหาเรื่องราวความรู้สึกของแฟนคุณกันนะคะและราศีของแฟนคุณหรือนักษัตรของแฟนคุณและตัวเลขบางอย่างจะต้องปรากฏขึ้นในช่วงของไพ่เล่าเรื่องนะคะอ่ะเรามาว่ากันนะคะเน้นย้ำหัวข้อกับเจ้าของคลิป เจ้าของคลิปคือคนอยู่ในเกณฑ์ธาตุน้ำราศีมีนจ้ะราศีพิจิกราศีกรกฎลัคนามีนลัคนาพิจิกลัคนากรกฎฟังแรนดอมนี้ไปพร้อมๆกันนะคะกะกะค่ะค่ะค่ะกี่ครั้งดี กับเรื่องราวความรักเป็นตัวแทนหยิบให้ในพลังงาน3ใบค่ะทำไมต้องหยิบ3ใบ2ใน3ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์แห่งความสุขค่ะแต่ถ้าความสุขมีเพียงใบเดียวโอ้โหความรักครั้งนี้ต้องปรับจูนกันยกใหญ่แล้วนะคะกับหัวข้อราศีคนรักไม่เคยหึงไม่มีเวลาให้แต่รักคุณที่สุดจริงแท้แน่นอนแค่ไหนจะสบายใจได้ไหมค่ะกับนักพยากรณ์ค่ะวาสนา Amazing Tarot ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อโลกแห่งการพยากรณ์นะคะเรามาว่ากันที่พลังงานหัวใจบรรทัดแรกกันก่อนเลยนะ กับพลังงาน3ใบนะ3ใบเขาดูใบที่1ค่ะว่าเป็นยังไงโอ้โหขึ้นใบนี้แฮปปี้ได้แล้วค่ะดีสุดเลิศสุดปังสุดใน78ใบของจักราของไพ่พลังงานของทาโร่แล้วนะคะไพ่ The Sun ค่ะความรักมาก่อตัวแล้วอบอุ่นอยู่เสมอนะคะหรือมักจะมีอะไรใหม่ๆให้เราได้สบายใจในทุกๆวันนะคะก็คือยังมีกำลังใจดีๆอยู่ขอดูตำแหน่งใบที่2ค่ะ The Empress ค่ะรักคุณที่สุดสบายใจเธอเอาแล้วไง2ใบนี้ใหญ่ทั้งคู่นะคะเป็น Major Arcana ถือว่าดีมากๆนะคะในเรื่องของความรักในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของการที่จะพัฒนา2ใบนี้ดีแล้วนะต่อให้ใบที่3เป็นพลังงานที่ลดทอนก็ไม่ได้มีผลแล้วนะคะขอดูใบที่3ค่ะ ไม่ลดทอนค่ะใบที่3ในตำแหน่ง3คทาอนาคตเป้าหมายชีวิตความสุขความสมหวังความสำเร็จที่ไปด้วยกันค่ะเอาแล้วถือว่าดีค่ะดีไม่มีเสียและไพ่อยู่ในเกณฑ์ถือว่า perfect พอสมควรนะสมบูรณ์แบบพอสมควรกับความรักของคุณนะคะจากนี้ไปใครที่เจอคลิปนี้อยู่นะคะคุณจะบั่นทอนความรู้สึกหรือไม่สบายใจหรือน้อยใจแฟนอยู่จากนี้ไปจะดีขึ้นถ้าคุณผ่านมาเจอคลิปนี้ด้วยความบังเอิญนะคะมาโชคชะตาจะมาสื่อสารอะไรกับคุณได้บ้าง เข้าสู่ไพ่เล่าเรื่องแล้วนะคะไพ่จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณ ราศีของเขาหรือนักษัตรของเขาตรงอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือตัวเลขบางอย่างที่เกี่ยวพันกับเขาจะปรากฏขึ้นนะคะ ฟังแล้วใจเบิกบานได้เลยนะ ถ้าปรากฏขึ้นแล้วนะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้แม้ว่าจะตรงกับคุณจน Amazing มหัศจรรย์ก็ตามเนาะแต่อย่านำคำพยากรณ์นะคะเป็นตัวชี้วัดดวงนะคะ ให้ฟังไว้พอใจสบายๆนะคะ ความสุขนะ ส่วนใครอยากเรียนรู้ไพ่ยิปซี อยากให้ผู้ทำนายได้มีโอกาสดูดวงส่วนตัวทักถามนะคะ ID Line อยู่หน้าปก YouTube กับคำพยากรณ์ใต้คลิปนี้นะคะ ไม่ได้รับเปิดดูแบบเป็นเรื่องเป็นแบบ เขาเรียกว่าทุกคนนะคะจะรับเฉพาะในช่วงเวลาที่ตัวเองสะดวกนะคะลองถามมาดูก่อนนะ ส่วนใครอยากเป็นสมาชิกช่องได้เปิดช่องเอาไว้แล้วนะคะสำหรับผู้เอ็นดูและสนับสนุนผู้ทำนายโดยตรงนะคะ สมาชิกช่องถูกทำขึ้นด้วย YouTube นะคะ ก็ปลอดภัยมากๆเลยนะ แล้วก็ในช่องสมาชิกที่เป็นอะไรที่เป็นส่วนตัวจะไม่เปิดสู่สาธารณะ คลิปเหล่านั้นจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อค่ะ ด้านของฤกษ์ยาม ฤกษ์ผานาที ฤกษ์มงคล ฤกษ์กลางๆ ฤกษ์ที่ใช้สะดวกนะ สะดวกสบายใจนะคะ บางทีเรามีเวลาจำกัด เราไม่สามารถใช้ฤกษ์ที่กำหนดเวลานาทีเป๊ะๆได้ มีฤกษ์สะดวกให้คุณได้สบายใจนะคะ มา เข้าสู่เรื่องของการพยากรณ์แล้วนะคะ ถึงเวลาแล้วนะ ถามว่าราศีอะไรหนอแหมใจตุ๊บๆต่อมๆนะ ราศีอะไรหนอที่เป็นพลังงานดีซะเหลือเกินนะคะ จากนี้ไปก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ จากนี้ไปดูเนาะดูไม่ค่อยรักเราก็จะรักเรามากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ถ้าคุณบังเอิญเจอคลิปนี้นะคะ คือคนราศีเมษค่ะ แฟนของคุณนะคะ เมษราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูค่ะ ราศีเมถุน ราศีตุล แล้วก็ราศีกุมค่ะ นักษัตรต่อนะคะ เป็นคนที่เกิดปีนักษัตรมะเสงค่ะ มะเมีย ขาน เถาะ วอก และลักกาค่ะ ตรงราศีอย่างเดียวได้ ฟังให้จบคลิปอย่างใจเบิกบานค่ะ ตรงนักษัตรอย่างเดียวก็ได้ ความสุขนี้กำลังรอคุณอยู่ แต่ถ้าตรงทั้งราศีและตรงทั้งนักษัตรอยู่ในคนคนเดียวกัน โอ้โห อ้าโห อะไรมันจะชื่นมื่นนะคะ มา ฟังคลิปนี้จะได้ดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์กันเลยทีเดียวนะคะ มาดูตัวเลขค่ะ ในเมื่อได้บางสิ่งบางอย่างแล้วเราสุขใจแล้วเอาให้กระชับขึ้นมาอีกเผื่อบางคนจะได้ตรงและรู้สึกอุ่นใจมากขึ้นนะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวพันกับเขาที่ปรากฏในคลิปนี้ได้แก่ตัวเลข6ค่ะ ตัวเลข1ค่ะ และตัวเลข5ค่ะ615 เป็นอะไรได้บ้างนะ615 เป็นอะไรได้บ้างนะคะ อาจจะเป็นวันเดือนปีเกิดเขาค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่เกิดวันที่1นะ เกิดวันที่5 เกิดวันที่6 เกิดวันที่10นะคะ เกิดวันที่10 เกิดวันที่11 เกิดวันที่15 เกิดวันที่16นะคะ เกิดวันที่ 11 ค่ะ มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะเกี่ยวพันกับคำว่าวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์วันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์มีความเกี่ยวพันกับเดือนมกราคม เดือนพฤษภา เดือนมิถุนา เดือนตุลา เดือนพฤศจิกา และเดือนธันวาค่ะ 615 จะเป็นอะไรอีก คุณอาจจะตรงแค่1ตัว ตรงแค่2ตัว หรือตรงแค่3ตัว บางทีอาจจะเป็นวันเดือนปีเกิดเขา เป็นจำนวนปีการคบหา เป็นจำนวนเดือนที่เราอยู่ด้วยกัน หรืออาจจะเป็นวันที่เราพบรัก หรือว่าอาจจะเป็น ตัวเลข 615 อาจจะเป็นเลขที่ห้องที่เราอยู่ด้วยกันในเวลานี้ เลขที่บ้านที่เราอยู่ด้วยกัน รถทะเบียนรถที่เราใช้อยู่ด้วยกัน ลองดูค่ะ มี 615 ที่พอคุณเห็นเลขนี้ตัวใดตัวหนึ่งหรือทั้งหมดแล้วนึกถึงเขา นึกถึงเรื่องราวของเรา ลองนึกดูนะคะ แหมให้ทั้งราศีเนาะ ให้ทั้งนักษัตรเนาะ ให้ทั้งตัวเลขแล้วไม่รู้จะให้อะไรอีกแล้ว มาฟังเข้าเรื่องราวกันดีกว่าค่ะ ต้องถามว่าพลังงานความรักนี้นะคะ3ใบบนถือว่ายอดเยี่ยม ไม่มีตำแหน่งเสีย ไม่มีจุดบอดในเรื่องของความรักนะคะ แต่บางทีอาจจะเหมือนกับว่าอบอุ่นเกินนะคะ บางทีก็หึงเกิน หวงเกินนะคะ บางทีก็ห้ามเกินนะคะ ด้วยความรักนะคะ ก็อาจจะเป็นลักษณะทำให้เราอึดอัดใจได้ แต่ถามว่าเป็นตัวบั่นทอนทำให้เรารู้สึกที่จะต้อง มีปัญหากันถึงขั้นต้องเลิกไหมก็ไม่ได้เกิดขึ้นเลยนะคะ ดังนั้นคลิปนี้ถ้าคุณผ่านมาเจอแม้ว่าผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม ถ้าคุณมาเจอในครั้งแรกนับเวลาในการเจอครั้งแรก แล้วก็เอาเวลาปัจจุบันของคุณแล้วลองฟังดูค่ะ เผื่อจะมีบางเรื่องราวที่ไปเชื่อมโยงกับคุณได้บ้าง นิดหน่อยนะคะ ก็ยังดีทำให้เราอุ่นใจนะ ดังนั้นคลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุตราบใดที่คุณยังไม่เจอ เมื่อไหร่ที่เจอครั้งแรกถือว่าลองฟังดูนะคะ คำพยากรณ์ต้องยอมรับว่าภาพรวมบันไดขั้นแรกก็เป็นความสุขซะละเป็นภาพรวมที่ดีค่ะ เป็นความรู้สึกที่ดีนะ เพียงแต่ว่ารักครั้งนี้ของเราเนี่ยต่างคนต่างเลือกซึ่งกันและกัน ถามว่าถูกใจกันนั่นแหละนะคะ คุณอาจจะบอกว่าอุ๊ยฉันไม่ได้ถูกใจเขานะ เขาถูกใจคุณ สุดท้ายคุณก็ถูกใจเขาใช่ไหมล่ะ ต่อให้มีคนอื่นจีบคุณก็ถูกใจเขาใช่หรือเปล่า ต่างคนต่างถูกใจกันค่ะรู้สึกว่าไปด้วยกันได้ก็แค่ตัดสินใจคบกันนะคะ แต่ในระหว่างเส้นทางการคบกันมันก็เหมือนลิ้นกับฟันนะคะ มันก็ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง น้อยใจบ้าง ห่างกันบ้าง งอนกันบ้าง เอาบางคู่ห่างกันแล้วกลับมารักกัน ก็มีเกณฑ์เกิดขึ้น ตั้งแต่10ดาบแล้วก็5ถ้วยแล้วค่ะ มันก็มีความน้อยอกน้อยใจ ความไม่เข้าใจกัน มีการโต้เถียงกันบ้าง มีความงอนกันบ้าง ทั้งมีในเรื่องของเหตุผลอีโก้บ้าง มีเรื่องของการแถบ้างนะคะ แล้วก็เงียบๆหายๆนะ แล้วก็ปรับความรู้สึกสุดท้ายมันก็หนีไม่พ้นในการที่ก็เราเลือกซึ่งกันและกันเราพึงพอใจกัน มันก็ก้าวเข้าสู่ตำแหน่งของความรักเหมือนเดิม The Empress จึงขึ้นมาในตำแหน่งนี้และขึ้นมาในตำแหน่งนี้นะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะเขาก็คือเขาเราก็คือเราก่อนที่เขาจะมาเจอเราเขาเป็นคนนิสัยแบบไหนเขาก็ปรับได้แค่ส่วนหนึ่งเราก็เช่นเดียวกันค่ะเราแต่ก่อนที่เราจะเจอเขาเรานิสัยแบบไหนนะคะแม่เราบ่นอะไรเราก็ยังเป็นของเราแบบนั้นก็แค่มันจะต้องมานั่งจูนกับใครสักคนหนึ่งที่ต่างที่มาแต่เราเลือกที่จะรักซึ่งกันและกันนะคะการปรับเปลี่ยนการโอนเขาเรียกว่าการเอาใจเขามาสู่ใจเราเกิดขึ้นตลอดค่ะทะเลาะกันก็คืนดีกันนะคะห่างกันก็พยายามติดต่อกันเชื่อมโยงกันเพราะมันขาดกันไม่ได้อะมันยังคงอยู่ในฐานของความรู้สึกที่ดีแม้จะเงียบหายไปแต่อีกฝ่ายก็เคยชะเง้อชะแงะเขาส่องเราหรือเปล่าเขามาดูเราไหมเอ๊ะลองส่งข้อความเอาเขาหายไปเอาดูหมอดูดวงดูนู่นดูนี่ขอพรกันไปสุดท้ายคู่นี้รักกันแต่มักจะมีชั้นเชิง รักกันแต่ก็ต้องมีเรื่องมีราวให้เราเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเอาแต่ใจอะ แหมธรรมชาติก่อนเจอเป็นยังไงจะให้มาปรับเปลี่ยนมาเพื่อใครสักคนหนึ่งก็เป็นไปลำบากนะขนาดคุณพ่อคุณแม่อยู่กับเราทั้งชีวิตนะเรายังเปลี่ยนไม่ได้เลยยังเป็นตัวเราเลยนะคะมา เพราะฉะนั้นคู่นี้ดื้อซนค่ะต่างคนต่างตะแบงต่างคนต่างแถขึ้นอยู่ว่าช่วงเวลาไหนใครจะแถช่วงเวลาไหนใครจะมีเหตุและผลแล้วถามว่ายังรักกันไหมก็รักกันขาดกันได้ไหมก็ยังขาดกันไม่ได้นะมันมีค่ะจังหวะห่างห่างหายหายกลับไปกลับมามีหมดแหละนะคะทีนี้เรามาเข้าสู่โจทย์ของเรานะคะเพื่อตอบโจทย์บรรทัดที่เราถามแล้วนะ ราศีคนรักเฉลยไปแล้วนักษัตรก็มีตัวเลขก็มีไม่เคยหึงเลยมาดูกันค่ะเพราะอะไรเขาถึงไม่เคยหึงเลยเขาคิดอะไรอยู่มาดูกันนะคะ ทำไมเขาไม่เคยหึงเลยใบที่หนึ่ง หึงเขาบอกว่าเขาหึง รักหึงมีครบค่ะนะคะมีครบเลยนะถามว่าหึงไหมคำตอบแรกหึงหึงยังไงไปต่อค่ะเราใช้ keyword ของคำว่าหึงนำแล้วนะคะหึงหรอในเมื่อบอกว่าหึงแล้วทำไมยังไงหึงแต่รู้ว่าคุณดูแลตัวเองได้ ก็ต้องหึงบ้างแหละเพราะบางทีคุณแต่งตัวสวยคุณแต่งตัวเหมือนตรงข้ามสิ่งที่เขาอะ ต้องการนะบางทีแต่งตัวแบบเอ้ยเขาไม่ชอบแบบนี้ มันก็หึงหวงเป็นธรรมดานะคะบางคนก็ชอบให้แฟนแต่งตัวเซ็กซี่บางคนก็ไม่ชอบให้แฟนแต่งตัวเซ็กซี่บางคนก็บอกว่า ต้องแต่งแบบนี้อยากให้แต่งตามใจเขาทำไมไม่ซื้อแต่งตามที่เขาซื้อมาให้ล่ะ อารมณ์แบบนี้ดังนั้นถ้าถามว่าหึงไหมก็หึงแต่ก็ดูจากการกระทำ ใบที่3ค่ะหึงยังไง ขนาดเนี่ยนะ ยังให้เต็มที่เลยอยากทำอะไรก็ให้อยากจะไปไหนก็ไปอยากจะซื้ออะไรก็ซื้ออยากจะช้อปปิ้งอะไรก็ไม่ว่าอันเนี้ยตามใจขนาดเนี้ย ยังจะบอกว่าไม่หึงในหึงแต่อยากให้อยู่ในสายตาอยากให้อยู่กับเขาเขาหึงนะแต่เขาไว้วางใจและเขาก็หึงนะแต่อยากทำอะไรให้อยู่ในสายตาของเขาใบที่1นะคะใบที่3ค่ะใบที่4ค่ะแล้วก็คิดมากอยู่นั่นแหละไม่หึงไม่หวงไม่รักไม่นู่นไม่นี่พอคิดมากก็นอนไม่หลับพอนอนไม่หลับก็ไลน์หาเขาทั้งคืนถ้าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ถ้าอยู่ด้วยกันก็กระสับกระส่ายอยู่นั่นแหละฟึดฟึดฟัดฟัดอยู่นั่นแหละเฮ้ยเขาก็เหนื่อยนะเขาก็เหนื่อยเขาบอกเขารู้สึกว่าตัวคุณเป็นอยู่คนเดียว เป็นอารมณ์ว้าวุ่นอยู่คนเดียวเขาก็ไม่รู้ว่าความหึงของเขาไม่ใช่การกระชาก ไม่ใช่แบบว่าห้ามนะต้องตะดุต้องดุไม่ใช่ความหึงหวงของเขาก็คือ ปราม เฮ้ยไม่ชอบอ่ะแต่ไม่ใช่แบบต้องทำให้คุณเสียหน้าแต่คุณพอเห็นเขาไม่หึงคุณก็เอาโว้ยเอามือไก่หน้าผากนอนไม่หลับแล้วไม่หึงคือไม่รักลาก แฮงแมนเขาก็รู้สึกปวดใจเหมือนกันแหละเซ็งเหมือนกันแหละก็ไม่รู้จะทำยังไงละไม่รู้ว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรถามว่าหึงไหมหึงแต่หึงของเขาไม่ได้หึงเพื่อทำให้คุณเสียเกียรติเสียหน้า หึงของเขาคือหึงในบริบทของการคุยกันเอง มันอารมณ์ประมาณนั้นนะคะบางทีเขาปล่อยให้คุณไปไหนมาไหนหรือใช้เงินเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาเป็นไม่ห่วงนะห่วงแต่เขาไว้วางใจ การหึงของเขาก็คือเห็นคุณในสายตานี่แหละคือจบแต่ถ้าไม่เห็นคุณในสายตานี่คือหึงแต่ก็ไม่ได้ เกินขอบเขตหรือทำให้คุณต้องอับอายขายขี้หน้าประชาชีเข้าใจไหมล่ะคลิปนี้สำหรับคู่รักนะใครที่เลิกกันไปแล้วนะผ่านคลิปนี้นะคลิปนี้คือคนเป็นคู่อีลุงตุงนางกับความเป็นคู่รักเนี่ยความพ่อแง่แม่งอนแม่หมอกำลังจะพยากรณ์นะ ใครที่คิดว่าตัวเองเลิกกันไปแล้วไปหาคลิปอื่นจ้ะไปต่อค่ะ เขาไม่มีเวลาให้เขาไม่มีเวลาให้แต่ยังรักกันอยู่นะแต่เขาไม่มีเวลาให้หนูค่ะไม่มีเวลาให้ผมครับมา เพราะอะไรก็ถึงไม่มีเวลาอะเคาะใจหน่อยซิเพราะอะไร โอ้ยก็ทำมาหาเงินมาให้กินอะมาเลี้ยงดูปูเสือมีความต้องรับผิดชอบกินอิ่มนอนหลับนี่คืออะไร เขาก็ดูแลอยู่ใช่ไหมกินอิ่มนอนหลับนะ เครื่องสำอางน่ะอนุมัติให้ซื้อนะเขาไม่ได้ใช้สักหยดนะรองพื้นเนี่ยไม่ได้ใช้สักหยดนะ แต่เพื่ออะไรก็ชอบไม่ใช่หรออันนี้ไม่เรียกว่ารักหรออ่ะใบต่อมาใบที่2ค่ะ ไม่มีเวลาให้อีกแล้วก็เต็มที่ทำงานหาเงินน่ะตอบโจทย์ความกิเลสตัณหาราคะตอบโจทย์กิเลสของคุณไงแล้วก็กิเลสของผมด้วยกิเลสของฉันด้วยฉันก็อยากได้นู่นอยากได้นี่แถมคุณก็ยังอยากได้มันก็จะมีเวลาให้ได้ไงล่ะก็ต้องทำงานหาเลี้ยงดูปูเสื่อนะคะ ใบที่3ค่ะ ขนาดเวลาไปเที่ยวยังไม่ค่อยจะมีเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอวันช่วงวันหยุดเขาก็ให้เวลาคุณเต็มที่ วันหยุดเขาก็จะโอ้ยตัดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณอยู่แล้วนะคะ แต่เพียงแค่วันหยุดเขาอะไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่เท่านั้นเองนะ ใบที่4ค่ะ และเงินพอใช้เงินเงินหมดอ่ะเขาก็ต้องไปหาเงินเห็นไหม ของอร่อยก็ต้องใช้เงิน ความสุขเขาอยากได้นู่นได้นี่ก็ต้องใช้เงิน วันหยุดมันก็มีเวลาน้อย แต่มีเวลาเขาก็ให้คุณเต็มที่นะคะเขามองว่าการกินข้าวหนึ่งมื้อนี่คือเขาให้เวลากับคุณแล้วนะ พอกินข้าวไปหนึ่งมื้อเงินหายจากในกระเป๋าแบงค์พันเขาก็ต้องไปหาเงินแล้วนะ เพราะฉะนั้นถามว่าที่ไม่มีเวลาให้ก็ลองดูซิว่ากินอิ่มนอนหลับดีปะล่ะ ใบสุดท้ายไม่มีเวลาให้อีก The World คนทุกคนเขาก็ไม่มีเวลาแบบนี้แหละ เขาก็ต้องทำงาน 8 โมงเช้าออก 6 โมงเย็น เราทำงานด้วยกัน แม้ว่าเราจะทำงานด้วยกัน SME เขาก็ต้องมีไปดิวลูกค้า เขาก็ต้องอยู่หน้าเครื่องคอมพิวเตอร์ อยู่นู่นอยู่นี่ จะให้เวลา 24 ชั่วโมงนั่งจดนั่งจ้องนะคะ เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นถ้ามองว่าการขับเคลื่อนความรักของเราสิ่งหนึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญคือความมั่นคงทางด้านการเงิน ก็ให้เวลาเขาไปทำมาหากินเถิดเขาก็มีเวลาให้คุณแหละ กินข้าวก็กินข้าวด้วยกันนะ หรือวิดีโอคอลคุยกันบ้างนะ หรือว่าทำอะไรที่เขาจูนคุณติดนะ นั่นก็คือเวลาแล้วนะ นั่นคือเวลานะ แต่นี่ดูก่อนนะ เงินมันหายไปทุกวัน แล้วถ้าไม่เติมบันตุ่มตุ่มเงินมันก็หมดนะ คู่นี้เหมือนเขาโฟกัสที่การหาเงินนะคะ แล้วเขาก็มองว่า The World โลกใบนี้ ถ้าไม่มีเงินเราจะมีความสุขไหม คุณเถียงเขาได้ปะล่ะหัวข้อนี้ ถ้าเถียงไม่ได้ เงียบ เงียบแล้วนั่งสั่งส้มตำมาจบต่อนะคะ ไปต่อค่ะ แต่เขารักคุณที่สุดใช่ไหมอ่ะเขารักคุณที่สุดไหมโอ้โหพูดมาขนาดนี้ นะคะ เขาเลี้ยงดูเราจนอวบอันขนาดนี้นะแต่เขารักคุณที่สุดใช่ไหมอ่ะบอกรักที่สุดแหละนะคะรักคุณด้วย แล้วก็มีเป็นมิตรภาพกับเพื่อนคุณด้วย กับครอบครัวคุณด้วยคือเขารักหมดแหละนะคะ แม้ว่าเขาจะรู้สึกแบบว่าจะให้รักเท่าไรถึงจะเติมเต็มความต้องการของคุณ ต้องรักขนาดไหนคุณถึงจะพอใจ เขาก็ไม่ไหวจะคุยเหมือนกันนะ บางทีเขาไม่ขี้เกียจจะตอบแล้ว ถามว่ารักอยู่นั่นแหละ บางทีขี้เกียจจะตอบแล้ว เอาโดนัทไป1ชิ้นแทนปะ ไปอิ่มๆปะนะคะ เขาอยากให้คุณมองที่การกระทำนะ ชีวิตคุณอยู่อย่างมีความสุข หรือเราช่วยกันทำมาหากินอย่างมีความสุขแบบนี้ แล้วเรามีความมั่นคงในชีวิต อยากกินได้กิน อยากนอนได้นอน อยากอยู่ห้องแอร์ได้ หรืออยากทำอะไรได้ อันนี้คือสิ่งที่เขารักคุณที่สุดแล้วนะ อย่าโกรธเคือง อย่านอนไม่หลับ อย่าคิดมากนะ มันมีแต่งานนะ มันมีแต่งานนะ แม้เขาจะดูมีเสน่ห์นะ มีใครอยากจะเข้าหาเขานะ แต่เขาก็มีคุณคนเดียวนะ นะเขาบอกเลยว่าต่อให้ปรับความเข้าใจกี่ครั้งคุณก็ไม่หายเป็นแบบนี้นะต่อให้ปรับความเข้าใจต่อให้พูดบอกรักสักกี่ครั้งก็ต้องมาทะเลาะกันด้วยคำว่าคุณไม่มีเวลาให้คุณไม่รักฉันเลยคุณไม่รักฉันจริงคุณทำไมเอาแต่งงานมันก็เหมือนเดิมคบกันมากี่ปีก็วนอยู่แค่นี้นะคะนี่คือสิ่งที่กำลังจะสื่อสารออกมาจากหน้าไพ่มา แล้วสบายใจเถอะคืออะไรมาเราตี keyword แล้วนะไม่เคยหึงคือหึงไม่มีเวลาให้อธิบายแล้วหาเงินแต่รักคุณที่สุดก็รักที่สุดนี่แหละนะแล้วก็รู้ว่าจะต้องอยู่กับแบบเนี้ยคำตอบแบบเนี้ยไปอีกนานนะคะสบายใจเถอะคือเขาอยากจะบอกคุณว่าสบายใจเถอะสบายใจเรื่องอะไร สบายใจเถอะเขาก็อยู่แบบนี้แหละ เขาก็ปรับเปลี่ยนไปตามอารมณ์สถานการณ์ของคุณนี่แหละสบายใจเถอะเขายังอยู่นะ สบายใจเถอะคือยังทำมาหากินนะยังมองยังพัฒนาตัวเองยังสร้างครอบครัวนะสบายใจเหอะใบที่3คือเราลงเรือกันลำเดียวกันแล้วมีอุปสรรคมีอะไรผมก็พร้อมจะไปหาคุณที่ถึงฝั่งฝันคุณมีอุปสรรคอะไรผมก็พร้อมช่วยนะสบายใจเถิดสบายใจเถิดใบที่4ทำมาหากินหาเงินอยู่นะสบายใจเถิดโอ้ยหาเงินทุกวันนะดูแลครอบครัวอย่างดีนะดูแลคู่รักอย่างดีนะถ้าเป็นแค่คู่รักยังไม่ได้แต่งงานก็พยายามเก็บเงินเก็บทองไปขออยู่นะแต่ถ้าเป็นสุภาพสตรีนะก็ช่วยกันทำมาหากินนะ เห็นไหมมีแต่เขาเขาเขาใบสุดท้ายสบายใจเถิดใบสุดท้ายคือ คิงดาบ เขาเป็นคนชัดเจนนะเขาตรงไปตรงมานะและเขาก็สามารถทำได้อย่างที่พูดในบางเรื่องนะในบางเรื่องบางเรื่องก็ต้องใช้เวลานะเพราะฉะนั้นเขาเป็นคนจริงจังจริงใจ ช่วยเข้าใจเขาด้วยนะโกรธแล้วนะโกรธแล้วนะสบายใจเธอเนี่ยไพ่ก็มีแต่ตัวเขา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 ไม่มีอะไรไม่มีบั่นทอนไม่มีนอกไม่มีในถ้าเคยเจ้าชู้ตอนนี้เขาจริงจังกับคุณแล้วนะคะถ้าเคยไม่ขยันทำมาหากินก็จะขยันทำมาหากินแล้วนะไม่เคยที่จะทำอะไรไปเป็นโลเป็นพายก็ตัวนี้จะเป็นโลเป็นพายแล้วนะไม่เคยมองอนาคตตรงนี้จะมองอนาคตแล้วนะนับหนึ่งชีวิตนะเพราะฉะนั้นถามว่าสบายใจเถอะตอนนี้เขาตั้งใจแล้วเขามีความตั้งใจดีแล้วรักคุณนะ สบายใจเถิดสบายใจยังสบายใจเถิดอ่ะเรามาดูกันเพราะอะไรโชคชะตาจึงนำพาให้คุณมาเจอคลิปนี้นะ เพราะอะไรโชคชะตาจึงนำพาชอบคิดชอบบั่นทอนใจตัวเองด้วยความรู้สึกของตัวเอง ใบที่สองชอบคิดในสิ่งที่มองไม่เห็นมโนจิตคิดไปเองนะคิดว่าอย่างนั้นคิดว่าอย่างนี้ต้องใช่แน่ๆแต่ยังไม่เกิดเดาไปเรื่อยเปื่อยนะและไพ่ใบสุดท้ายกลับมาอยู่จุดเดิมกลับมาอยู่ให้สร้างพลังงานที่ดีใส่ซึ่งกันและกันโชคชะตาจึงนำพาให้คุณมาเจอคลิปนี้และถ้าเคยบาดหมางหรือว่าเคยมีความผิดพลาดในเรื่องของความรักมาก่อน ตอนนี้คุณต้องตัดสินใจว่าอยากเดินหน้าต่อแบบไหนชีวิตจะได้มีความสุขในเมื่อเขายืนหยัดแบบนั้นเราก็ต้องให้ใจเชื่อเขาแล้วก็ ตอบรับในเรื่องของความรักอีกครั้ง นี่คือภาพรวมทั้งหมดของคลิปนี้ค่ะ กับชาวธาตุน้ำฟังแล้วเป็นยังไง ฟังแล้วสะดุดหูสะดุดใจคอมเมนต์ได้นะคะ เราจะได้ ผู้ทำนายเข้าไปอ่านนะสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ฝากแชร์คลิปนี้เป็นบุญค่าครูครูไพ่ด้วย ใครปรารถนาให้ผู้ใจดีที่แชร์คลิปนี้ได้พบกับ ความสุขความรักแล้วกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการแชร์ล่วงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ